24,790 จาก iHAVECPU จะสตรีมได้ไหม ถ้าสตรีมได้ สตรีมอะไรได้บ้าง ไปรับชมกันเลยฮะ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU เช่นเคยครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยครับสำหรับวันนี้มันเป็นหัวข้อที่ถามว่าพี่เปาครับ งบเท่าไหร่สตรีมได้ ผมก็เลยจัดมาเครื่องหนึ่งในงบประมาณ 24,000เอาไว้ว่า 20,000 ต้นๆน่ะ20,000 ต้นๆเนี่ยประมาณ 24,790 เราจะได้อะไรกับเครื่องนี้กันบ้าง รวมถึงการเล่นเกมที่จริงแล้วเครื่องนี้ผมทดสอบโดยไม่สตรีมไปแล้วนะ แต่คราวนี้มีคนถามผมต้องมีคนถามผมแล้วพี่เปาครับแล้วถ้าสตรีมไปด้วยเนี่ยมันได้ไหมครับพี่ แล้ว frame rate จะเป็นยังไงครับพี่ แน่นอนครับ ผมเลยจัดให้งามๆครับ ก็เลยสตรีมผ่าน YouTube ให้ดู เครื่องนี้งบราคาณวันที่ 17 มิถุนายนครับ 24,790 จาก iHAVECPU นำทีมโดย CPU AMD ครับ ตัวนี้เป็น AMD Ryzen 5 5500 ครับ 5,500 ตัวนี้เทอร์โบ 4.2 GHz ครับ 6 core 12 thread หลายคนกำลังลังเลว่าพี่เปาครับ Ryzen 5,500 เนี่ย เมื่อเทียบกับ i3 2100F เนี่ยที่ราคามันพอๆกันเนี่ย ตัวเนี้ยดีกว่านะครับผมบอกเลยว่าถ้าคะแนนแบบ multi-thread หรือคะแนนแบบใช้ core แหละใช้ครบทุก core ครบทุก thread เนี่ย Ryzen 5,500 แรงกว่า ถ้าคะแนนแบบ single thread วัดประสิทธิภาพแบบ 1 core ต่อ 1 core ดึง i3 มา 1 core ดึง Ryzen 5 มา 1 core ชนกัน i3 ชนะครับ เล่นเกมสูสีกันครับ แต่ถ้าสตรีมตัวนี้อาจจะได้เปรียบก็ได้เพราะว่าแบบ core และ thread เยอะกว่า ถ้าการ render อย่างเงี้ยหรือว่าการใช้ CPU การทำหนักอย่างเช่น Geekbench Cinebench หรือว่าเป็นพวกแบบ Blender หรือว่า V-Ray พวกนี้ Ryzen 5 จะได้เปรียบครับ มีคลิปให้ดูครับ ไปดูกันเลยว่า Ryzen 5 เมื่อชนกับ i3 จะเป็นยังไง จะเห็นได้ว่าการทำงานแบบ multitasking เนี่ยถ้าเราโฟกัสเฉพาะ multitasking เนี่ยจะเห็นว่า Ryzen ทำงานได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะครับ แต่ขณะเดียวกันครับ ถ้าเป็น gaming i3 บางเกมก็แรงกว่า แต่ถ้าเป็นเกมที่เน้น CPU หนักๆอย่างเช่น Red Dead Redemption 2 เนี่ยจะสังเกตนะครับว่า frame rate ของ Ryzen เนี่ยดีกว่านั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามฮะตัวนี้ก็เลือกตามชอบแล้วกันว่าอยากได้ Intel อยากได้ Ryzen นั่นเอง ผมบอกข้อดีข้อเสียไปหมดละตามกราฟที่โชว์อยู่เมื่อกี้นี้เลยนะครับ ดังนั้นนี่คือ CPU AMD Ryzen 5,500 ครับ 6 core 2 thread Turbo 4.2 motherboard ครับจะเป็นตัวนี้ครับ Gigabyte B450M DS3H ครับเป็นตัวเริ่มต้นของ CPU ตัวนี้ก็คือเพียงพออยู่แล้ว ตรงนี้เป็นสล็อตแรม 4 สล็อตสูงสุด 128 กิกรองรับ NVMe M.2 ครับ ซ็อกเก็ตเป็น AM4 ครับ Sound เป็น 7.1 เป็น Gold Cap ตรงนี้ พอร์ต LAN โดยเฉพาะรองรับ M.2 ครับ พอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังนี่เห็นนี่ 8 ช่องนะครับ แล้วก็มันจะมี 3.1 ทั้งหมด 6 ช่อง แล้ว 2.0 8 ช่องดังนั้นเนี่ยบอร์ดตัวเดียวรองรับ USB 14 ช่องก็คือเพียงพอแล้ว นี่คือ Gigabyte ตัว B450M DS3H ครับ เป็น UD ครับ Ultra Durable นั่นเอง แรมจะเป็นแรมแบบ Dual Channel ครับ จาก Zotac ครับ Zotac ในโมเดลของ Twist ครับ แรมจะเป็นขนาด 16 กิก bus 3,200 เมกะเฮิรตซ์ผมใส่ไป Dual Channel ดังนั้นเนี่ยพื้นฐานแล้วควรเป็นแรม 16 กิกนะครับ แล้วก็การ์ดจอครับจะเป็นGalax GeForce RTX 2060 ตัวเก่งของเรานี่เอง แรม 6 กิก ใครอยากได้แรงกว่านี้ก็อัปเกรดอีก1,500เพิ่มเป็น 12 กิกได้นะครับ ตัวนี้เป็น 6 กิกครับ Galax ตัวนี้โอ้มาแรงมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่า 2060 เนี่ยแรงประมาณไหนก็คือแรงกว่า 3050 นั่นเองนะเกมถ้าเกมมันไม่รองรับ DLSS นั่นเองนะครับ CPU เป็นบอร์ดแรมการ์ดจอไปแล้วฮะ Storage ก็จะเป็นตัวเริ่มต้น Hikvision E 3000 ตัวนี้ 256 กิก Read Speed 3,500 เมกตรงนี้นะครับ ขนาดเพิ่มเติมได้ แล้วก็ Power Supply จะเป็น Aerocool United Power 600 วัตต์ 80 plus ตัวนี้นั่นเอง ตัวเคสจะเป็น Antec NX 292 ครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว เครื่องทุกอย่างประกอบมาแล้วเป็นอย่างนี้ ดังนั้นถ้าสั่งซื้อจาก iHAVECPU ไม่ต้องกังวลว่าต้องประกอบเอง iHAVECPU ประกอบให้ลง Windows แบบ Trial Version ให้ลง Driver ให้และเช็คทุกอย่างให้เป็นไปตามปกติ เอาง่ายๆก่อนเลยนะ sink แนบไหม ความร้อนปกติไหม bus แรมวิ่งปกติไหมแรมขึ้น dual ไหมการ์ดจอทำงานปกติไหมอุณหภูมิการ์ดจอปกติไหมจ่ายไฟเพียงพอไหม storage เห็นครบไหมพัดลมหมุนทุกตัวไหม power supply จ่ายไฟพอไหมนี่คือเบื้องต้นที่ผม test ที่ผมนึกออก ดังนั้นเนี่ยทุกเครื่องก่อนที่จะส่งถึงลูกค้า จะมีการ test โดย Cinebench test โดยการ test 3D ว่ามันสามารถที่จะ run ได้ตามปกติไหมเครื่องทุกเครื่องประกอบให้อย่างดีอยู่แล้วนะครับประกอบให้อย่างดีอยู่แล้ว การเก็บสายไฟ เก็บแบบนี้เก็บแบบนี้ทุกเครื่องไม่มีปัญหาแน่นอนสำหรับใครที่ต้องการที่จะสั่งซื้อเรียกได้ง่าย คือซื้อไปแล้วปุ๊บสามารถที่จะเสียบใช้งานได้ทันทีนั่นเองลงอะไรไปให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับทุกอย่างถูกเก็บไปหมดแล้วรองรับการอัปเกรดในอนาคตอยู่แล้วนะครับนี่ประกอบเป็นเครื่องเรียบร้อยครับความแรงมาประมาณไหน ผมมีผล test ไปไม่ stream ไปดูกัน คราวนี้ stream เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลอง stream เครื่องนี้ดูครับ ไปรับชมกันเลยฮะ ตอนนี้ผมไลฟ์อยู่ในแค่ใน YouTube เนาะเอาใน YouTube ดีกว่านะครับใน YouTube ช่องเดียว ไปเช็ค CPU Z กันครับ เพื่อความชัวร์ฮะ AMD RYZEN 5 5500 ครับ 5,500 6 core นะครับ ตรงนี้ 6 core 12 thread ครับ 6 core 12 thread cache 16 meg 6 core 12 thread cache 16 meg ตรงนี้ Socket AM4 ครับ เป็น Cezanne ครับ 7 นาโนเมตรครับ Motherboard Gigabyte B450 MDS 3H คือ 24,790 ตรงนี้มันจะได้ multi core เว้ย ที่มันเป็น 6 core 12 thread ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ RAM ตัวเมนบอร์ดเป็น Gigabyte B450 MDS 3H นะครับ แล้วก็ Memory เป็น 16 GB DDR4 Dual Channel นะครับ bus 3,200 MHz ตรงนี้ bus 3,200 ครับ Dual Channel แล้วตัว SPD ก็จะเป็น RAM จาก Apacer ก็คือเป็นชิปของตัวซัมซุงนั่นเอง โดยที่เจ้าของนั้นเป็น RAM ยี่ห้อ Zadak นะครับ RAM ยี่ห้อ Zadak นั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยก็คือเป็นแรมแบบพรีเมียมอยู่ละ Apacer ก็คือพรีเมียมระดับหนึ่งแต่ Zadak นั้นมันจะวางตำแหน่งของแบรนด์เนี่ยสูงกว่า Apacer ก็คือ Zadak นั่นเองนะครับ แล้วก็การ์ดจอจะเป็นเจ้าเดิมคือ NVIDIA GeForce RTX 2060 RAM 6 GB GDDR6 ชิป Hynix 192 บิตตรงนี้นะครับสำหรับการสตรีมนะครับแน่นอนครับนี่ครับผมสตรีมอยู่นะครับชัดเจนเนาะตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมเองก็จะให้ดูการ setting ก่อนละกันนะครับ การ setting ของการสตรีมครั้งนี้นะครับ จะเป็นการ setting แบบ encoder จะเป็น x264 คือใช้ CPU ในการสตรีมเห็นไหมฮะ encoder จะเป็น x264 ตรงนี้ และ output จะเป็นขนาด Full HD หรือว่า 1920 คูณ 1080 ผมปรับ bitrate ไว้ที่ 6,000 แล้วก็ปรับ CPU usage preset เป็น faster keyframe เป็น 2 เดี๋ยวเราไปดูเกมแรกกันครับ สตรีมไปด้วยนะ ผมย้ำอีกรอบหนึ่งนี่คือสตรีมไปด้วยนะครับ เกมแรกไปเลยครับ FiveM ฮะ frame rate เฮ้ยเราปรับอะไรกันอยู่อ่ะเราปรับอะไรกันอยู่อ่ะ ตอนนี้กราฟิกครับเป็น Full HD ลบรอยหยัก FXAA เป็น on MSAA เป็น X2 TXA เป็น on ครับ 4 หลอดตรงนี้สุดหมดครับ Texture Shader Shadow Reflection Quality ทุกอย่างเนี่ยเป็น very high นะ MSAA Reflection เป็น X2 ครับ เนี่ยผมปรับตามเนี้ย 77 เฟรมที่กาลาดกลางครับ ปรับ very high ทุกดอกครับ 354 ชีวิตที่ประเทศแฟม ถ้าสมมุติว่าเราไปเลเบลในกรณีที่คนมันเยอะเอาละ ตอนนี้ผมอยู่กาลาดกลางนะครับ frame rate ออกมา 80 เฟรม Full HD ครับ เดี๋ยวเราจะไปสตรีมหลาย ๆ เกมกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมไปที่จริงแล้วเนี่ย โอ้โห แม่งปรับสุดได้นะก็ถือว่าโอเคแล้วนะ frame rate รีดออกมาแถว ๆ 60 เฟรม 50 60 เฟรม ผมมองว่าปรับสุด ก็พอได้นะ ไม่แย่นะ เนี่ย ยืนได้นะ 66 60 70 เฟรมตรงนี้ เห็นปะ67 เฟรม 60 กว่าเฟรมที่เลเบลนะครับ 50 เฟรม 56 เฟรมที่เรเบลตรงนี้ก็ถือว่าไม่แย่ ประมาณนี้นะ 60 70 เฟรม เอาละนะครับ PUBG ครับ สตรีมอยู่นะครับ Full HD ก่อน แล้วเราจะเริ่มกับความละเอียดที่ทุกอย่างเป็น Very Low นะ Texture กับ View Distance เป็น Ultra นะครับ ผมจะปรับตามนี้ก่อนนะ โอ้ว้าวโอ้ย ยังบอกไม่ได้ว่าได้กี่เฟรมอ่ะ ต้องรอก่อนนะครับ ต้องรอก่อน Hello man
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Man man can you hear me? Where are you? Where are you?
Yeah, come to.
Where are you? I'm fear. I'm so lonely. I'm alone right now. I'm running to the forest in the red tree. You know it?
Yeah, run to me.
This is my name. You must listening. I'm flying. I'm knocking fuck the oh I'm not good.
Oh fuck!
Fuck that shit. I'm crying. I'm hot, very hot. Oh fuck shit, shit. I'm dying. Why? Why? So sorry.
Oh, so you can revive, right?
You guys, I just talk with you only. I didn't find any enemy. And so enemy shoot me a lot. อันนี้คือ Full HD ปรับวิดีโอทั้งหมดนะครับ frame rate ประมาณ 101 ตรงนี้
I saw that.
Have a good day, man. Nice to meet you, bro.
Yeah, you too, man.
Yes. Bye bye. เล่นได้100เฟรม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับที่ Valorant ครับ Setting ตรงนี้ครับ Quality น่าจะเป็นขอดูวิดีโอครับ เป็น Full HD นะครับ Full HD แล้วก็ปรับสุดครับ Full HD ปรับสุดนะครับอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดู frame rate กันครับ 200 เฟรมครับ 177 200 เฟรม ผมว่าสตรีมเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยนะ CPU run 100ครับเพราะไม่ใช้ CPU สตรีมกันดังนั้น frame rate อาจจะไม่สูงฮะ อาจจะไม่สูงแต่ก็พอเล่นได้นะ พอเล่นได้นะ ผมอย่าลืมนะผมปรับ setting ไว้ที่ขอดู setting ตรงนี้หน่อยนะฮะ สตรีมอยู่ด้วยนะ 1920 คูณ 1080 นะครับ แล้วก็ Quality ปรับสุดนะครับ ตัวนี้ปรับสุดนะที่ Full HD นะครับดังนั้น frame rate ก็ประมาณนี้ครับ 200 อยู่ที่ประมาณ200 เฟรมครับ100โอ้อาจมี drop ไป100 160 ก็มีเว้ย160 ก็มีฮะ140 อาจจะไม่สูงมากครับ ดังนั้นนะต้องเลือกปรับ config อีกทีหนึ่งเพื่อให้มันชัวร์ๆนะเผื่อใครเล่น Valorant อย่างเงี้ย ถ้าเป็นผมผมก็จะเลือก CPU ไอ้การ์ดจอในการสตรีมนะครับ มันปรับได้ครับ เพราะตอนนี้มันเหมือนว่า CPU ไม่ค่อยทำการ์ดจอไม่ค่อยทำงานอย่างเงี้ยเราก็ปรับแบบเรียลไทม์ได้ มันสามารถ config ได้ สมมุติว่าเกม Valorant เนี่ยมันใช้ CPU เยอะใช่ปะแล้วการ์ดจอมันใช้งานน้อยใช่ปะตอนเนี้ย CPU ทำงานเกือบ100ใช่ปะแล้วการ์ดจอทำงาน 40อย่างเงี้ยถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมสตรีม Valorant นะ ผมก็เลือกแค่การ์ดจอสตรีมครับ แต่นี่ผมใช้ CPU สตรีมไงเพราะมันปิดไม่ได้ครับ แต่ frame rate ก็อยู่ในจุดที่น่าพอใจนะ 167 170 เฟรมฮะ ตายประมาณนี้ คือโดยส่วนตัวผมมองว่า e Valorant เนี่ยสาเหตุที่มันได้เฟรมไม่สูงนะครับ สาเหตุที่มันได้เฟรมไม่สูงก็เพราะว่านะครับ ก็เพราะว่ามันเกิดจากการที่ เราใช้ CPU ในการสตรีมด้วยนะครับ เราใช้ CPU ในการสตรีม ดังนั้นถ้าเราเล่น Valorant ใช่ปะถ้ามันเน้น CPU ใช่ไหม เราก็เลือกการ์ดจอในการสตรีมได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ Warzone ครับท่านผู้ชมครับ Quality Warzone ครับ กราฟิกเป็น Full HD ครับ Full HD นะครับ เป็น Full HD ครับ1920 1080 ครับ แล้วปรับ Quality ไปปรับสุดนะ อันนี้ปรับสุดครับ สุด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 เปิด DLSS ที่ balance สุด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 ปรับสุดครับสุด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 นี่คือ Warzone ปรับสุด เปิด DLSS ที่ balance ครับ ปรับสุดครับ Quality Warzone ปรับสุดที่ Full HD สตรีมอยู่ฮะ ขอดูก่อนนะ กระตุกปะวะ กระตุกครับ Warzone ไม่รอด บอกเลย Warzone ผมมองว่าไม่รอดครับ หนัก CPU ไปนิดนึงครับ Warzone ไม่น่ารอด มีกระตุก ในเกมโอเคครับ แต่สตรีมออกมาไม่โอเคครับ บอกเลย Warzone ไม่ผ่านครับ ในเกมโอเคนะ ผมแจ้งอย่างนี้ก่อน ในเกมเนี่ยทุกคนเห็นเฟรมเท่าผม แต่ว่าอาจถ้ายิงออกไปอาจจะกระตุกดังนั้นผมมองว่า Warzone ไม่รอด SCUM ต่อดีกว่าครับ Warzone ไม่ผ่านครับ SCUM จะเป็นยังไงครับท่านผู้ชมฮะ ไปดูพร้อมๆกันฮะ SCUM ฮะ SCUM ครับ Full HD ครับวิดีโอครับเป็น Full HD ครับ กราฟิกตัวนี้เป็น High ครับ ปรับ DLSS เป็น Balance ครับ โอเค SCUM ปรับ High เปิด DLSS เป็น Balance ครับ SCUM รอดครับ 78-80 เฟรมครับ CPU วิ่ง 70 70%ครับ การ์ดจอวิ่ง 90 ครับ เห็นปะ สตรีมได้ไหมเนี่ยแหละครับสตรีมอยู่ครับท่านผู้ชมครับสตรีมอยู่ครับ SCUM ถือว่ารอดครับ 70-80 เฟรมถือว่ารอดนะ เป็นผมให้รอดอ่ะเออรอดดังนั้น SCUM ถือว่ารอดครับ Apex น่าสนใจ เพราะว่ามีคนสตรีมเยอะพอสมควรนะครับ Apex น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ Setting ตรงนี้ระหว่างรอครับ ผมขอดู Setting เปิด Setting ออกมาครับเป็น Full HD นะครับ Full HD 1920 คูณ 1080 ครับ แล้วปรับทุกอย่างเป็น High ทั้งหมดสำหรับ Apex Legends High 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 เห็นไหม High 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 Enable High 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 คือปรับสุดทุกอย่างของ Apex Legends แล้วกันครับ Apex Legends ทำได้ดีที่ 120 เฟรม ผมไม่แน่ใจว่าหน้าจอกระตุกไหมแต่ดูแล้วไม่น่ากระตุกกระตุกไหมบีมนิดนึง ไม่กระตุกนะ ประมาณนี้ 100 เฟรมบวกบวก Apex Legends 140 เฟรมดังนั้นใครซื้อไปจับคู่กับจอ 144 เฮิร์ตซ์ผมว่าจบ โดยส่วนตัวผมว่าจบ ถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมนะ ผมว่าจบสำหรับ Apex ครับ ถ้าใครจะซื้อเฉพาะไปเล่น Apex อย่างเดียวนะ 24,000 ก็เล่นปรับสุดได้แล้วที่ Full HD อ่ะนึกออกปะโอเคแล้วไม่แย่นะครับ ไม่แย่จุดนี้ไม่แย่ฮะ โอ้ย100กว่าเฟรมครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่ Battlefield V ครับ โหมด Multiplayer นะครับ โหมด Multiplayer กับเครื่องนี้ครับ 24,790 ลองสตรีม มันคืออะไรอ่ะไม่ไหว Battlefield V ไม่ไหวครับไม่ไหว เอาดีๆ ไม่รอด Battlefield V ไม่ work ครับ ค่อนข้างหนักให้ CPU ชัดจนเกินไปครับอาจต้องปรับต่ำลงมาหรือเปล่าท่านผู้ชมครับแป๊บนึงครับขอลองปรับต่ำลงมาก่อน ปรับกลางก่อนแล้วกันนะ ผมว่า Battlefield V ไม่รอดอ๋อพอได้อยู่ พอได้อยู่แต่ดูแล้วไม่ไหวว่ะ Battlefield V ฮะ CPU ทำงานหนักเกินไปครับ ไม่รอดครับ Battlefield V ผมให้ไม่รอด โอเคปะ ปรับกลางถ้าเล่นอย่างเดียวโดยไม่สตรีมรอดนะ แต่ถ้าสตรีมไปด้วยผมว่าไม่รอด ถ้าปรับกลางโอเคนะ ปรับกลางนี่ปรับกลางอยู่ครับประมาณ 70-80 เฟรมครับ เป็นไงกันบ้างครับผมนะครับผล test ก็ตามที่เห็นเลยผมมองว่าอย่างที่ผมอธิบายไปครับอย่าง FiveM อย่างอะไรพวกนี้อย่าง PUBG อย่าง Valo คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเฉพาะแบบพวกแบบ Battlefield V พวก Valorant หรือว่าพวก Warzone อะไรอย่างเงี้ยคือผมตอนผมสตรีมอะผมใช้ CPU สตรีมไงผมมองว่ามันต้องขึ้นเป็นเกมๆไป ถ้าอันไหนแบบ CPU มัน run 100แล้วการ์ดจอวิ่ง 60 อย่างเงี้ยแล้วมันกระตุกอย่างเงี้ยก็แค่เปลี่ยนครับใช้การ์ดจอสตรีมแทนเพื่อให้มัน balance กัน ถ้าใช้การ์ดจอสตรีมแทนปัญหาพวกนี้ก็จะหมดไปแต่ต้องสับระหว่างเกมนิดนึงเพราะว่าสาเหตุที่ผมบอกคือเกมทุกเกมเนี่ยมันกินได้เหมือนกันฮะบางเกมเนี่ยกินสเปคเยอะบางเกมกินการ์ดจอบางเกมเน้น CPU บางเกมเน้นการ์ดจอดังนั้นเราก็ต้องเลือกสตรีมให้มันเหมาะสมด้วยนะครับอย่างถ้าเป็นผมใช่ไหมใช้ CPU เครื่องนี้ใช้สตรีมเนี่ยถ้าสตรีมแล้วสบายก็มี Apex มี PUBG มี FiveM อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสมมติสตรีมแล้ว frame rate มันควรได้มากกว่านี้มันไม่กระตุกอะไรเงี้ยก็ใช้การ์ดจอสตรีมครับ อย่างเช่น Battlefield V Valorant ก็ได้ frame rate เยอะ รวมถึง Call of Duty Warzone ด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยลองปรับแต่งดูแล้วลองพิจารณาดูกับเครื่องนี้ละกัน 24,790 จาก iHAVECPU ครับ ฝากเครื่องนี้ไว้ด้วยและฝากทุกเครื่องที่เป็นของ iHAVECPU ฝากทุกช่องทางเช่นเคยเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ